อีแดงน้อย <laughs> มาไปทางอีแดงน้อย ปันนะ ฮะ
เดี๋ยวกินก่อน
เอายังไม่ตีนี่
เอาแค่นี้ก็กลับบ้านเลยนะ
แจ็คแล้ว
ก็มาเป็นร้อยตัวแล้ว
อ๋อ มันต้องใช้ซ้ำอีกใช่ไหม อ๋อ อันนี้หวานซะแล้วแต่ว่าต้องกบอีกใช่ไหมจ้ะ ปีนี้น้ำแรงมาก ดูเขา งอกอ่ะ อันหนึ่งปีหนูกับของไม่เยชินเด้อ เพิ่งทำปีแรกฝั่งเขียวๆ
เขาเปิดเกียร์ไฟไหมวะเนี่ย
มีรอยพ่อ หวานแล้วแล้วพี่น้อง อันนี้เขาหน้าปัง เหลืออยู่สีไหล ที่ยังไม่หวานก็เลยมาหวาน นี่นา250,000 <laughs> นาจำเขาดอกนี่เพิ่งทำปีแรกนี่พี่น้อง แต่ของนาเขาอยู่คอนบุรีหนุนเขาอยู่ไกลโพดเขาก็เลยจำนาหายจ้ะ ก็เลยได้ติดกันนี่ ได้นาติดกันสองที่ เขาแม่จ้าไม่ใช่เขาหนิงนะจ้า น้ำแห้งเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเลยนี่ต้องดูทางนี้เนาะ ได้เห็นความเขียวมัน ฝนมันไปตกแต่ทางไหลทางโน้นทางนี้มันบ่ตกพี่น้อง อุ้ยงามอยู่เด้อยากหลายอยู่ งามของแกอยู่ จากไหลดูยาวไปนู่นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราดู อีแดงน้อยมันจะถ่ายกบอีกรอบหนึ่ง น้ำแห้งคักพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ฝนปล่อยๆปล่อยอยู่บ้าน ลมเย็นดีอยู่เด้ บรรยากาศทุ่งนาตอนเที่ยง <laughs> น้อย อีแดงน้อยจะอะไรเขาเรียกปั่นบอกพี่น้องหวานแล้วแล้วเขาก็ปั่น กบอ่ะนะ อีแดงน้อย ฝุ่นกลุ่ม <laughs> หวานเข้าแล้วแล้วก็มาไถกบบอกเขาเรียกอะไร ลูกชาวนาแต่ไม่รู้จัก <laughs> ดูฝุ่นพี่น้อง เย็นถ่ายแต่ในหลุมนะ ห่อนอีรีเด แดดร่มแล้ว แดดบด แดดบด ขยาย ก่อนนี่ นู้นวิ่งหนุนใครชนะเดินเข้าไปหนุนอยากเดินไปอยู่นะแต่มันไกลมากเลยนะพี่น้อง ก็เขียวนะ นางยาว
นี่มันได้ทีเนี่ย เดี๋ยวมันตัง
แห้งแล้งมากเลย ปีนี้น้ำแรงห้ามแห้ง น้ำแห้งมากค่ะทุกคน
สองอัน
ปีที่แล้วหนิงมา ตอนหวานอะ มีน้ำเด้
เนี่ย
แดดแซมเขาแซมนี่ เอาคือดับล่ะ
ผมปุ๋ยเขาแล้วมันพุ เดี๋ยวจะไปเก็บเอา
<laughs>
เอ๊ะจะให้กันผสมน้ำไปค่อยยังไงเนาะท่านไหนได้บอก กินเดียว
เขาให้แกเดินตามตูดเลย
โอ้ไม่ต้องยวนพนันดอก
ดู
มันจะแค่ที่ทำเถอะเสร็จแล้ว เอา
นามึงอันนุ่นเลย
น้ำมึงพี่น้ำมึงนะกู ก็ต้องจ่ายดอกด้วยเด้
อันนู้นที่ไม่เห็นได้ไปไอ้
ใช่ไหมล่ะ แกทำแกก็ต้องจ่ายดอกฉันเด้นาฉันเนาะ เออ
ไม่เห็นอะไรไปดูสักทีอันหนึ่ง
เออไอ้นู้นว่ามันงอกเขียวพืชว่ะ ถามมันจีน
โอ้แล้วก็ว่ามันต้องไปดูดอกอันหวานหน่อยมันงอกอยู่ก็ต้องหาคนไปไอ้เนียนเองไปถ่าย ทิมกระบอกกินไปปนยุง ก็ไปถ่ายวัดกันพระวาทำไมก็ว่าไปดู เออมันก็ เห็นมันก็ทีมือเอ้ยเลย ให้เขายึดเนยกัน มันก็ไปจากเรียนนั่นแหละยายคิดยายคิด
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยบุญงานศพ
อีแดงน้อย โอ้แดดเมืองไทยเลยร้อนแท้ไหน
เออหัวก็ไม่เอามาสักอันไว้เต็มบ้านเลย
หมวกก็ว่าได้ใส่ด้วยนี่
กินไปเด้อขนมน่ะ
ตอนทานานปรีมากครับ
กินเถอะหมดอีกแล้ว
ไปไหนไม่ได้ใส่หมวกหรอก
น้ำมันเหลือนิดเดียวเด่นน่ะยิงลืมคือเอาตักน้ำ พอเก็บได้
มาแล้วอีแดง เกิดดีๆจ้าจ้า ฝนตกลงมาใส่หน่อยจักหน่อยจะได้ชุ่มฉ่ำจะได้เกิดดีๆให้ผลผลิตดีๆเด้อฟ้าก็ มีเมฆอยู่เด้ ได้แล้วรอบนึง ตาอุ้ยก็จะฉีดยาคุมยาตามหลัง อีแดงน้อย ฝุ่นกลุ่มเลยพี่น้อง โอเค บ๊ายบาย กลับบ้านเราดีกว่า